อยู่แล้ว ฝนแค่นี้ไม่กลัวหรอก มาจ้าพี่น้องมาเด้อ
ไปสอนอเดินมา เดินมาดิเดินมา มามามา ไป ใส่เคเบิลไทเร็ว ถ่ายไปดูไว้น้อง จับตัวมาใส่เคเบิลไทเร็วผู้หมวดอยู่ไหนผู้หมวด มาที่เหลือตั้งแนวเร็วที่เหลือตั้งแนวที่เหลือที่เหลือตั้งแนวเร็ว
เราเรามีแนวทางในการดำเนินการอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่มัน เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เราคงต้องมีการปรับแผนปรับกำลังเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยก็เรียนว่าโดยหลักการนั้นเราดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยเกิดขึ้นครับ ก็คงคล้ายก็คงคล้ายกันนะครับ เราเอาเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมเป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะครับ อยากจะฝากน้องๆที่มาชุมนุมนั้นท่านจะใช้สิทธิ์ของท่านท่านก็ใช้สิทธิ์ที่ในขอบเขตนะครับการชุมนุมของท่านนั้น เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายนะครับ อยากจะให้คำนึงถึงตรงนี้อย่าให้คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในภาพรวมนะครับ มันเกิดขึ้นมีผลกระทบในวงกว้างนะครับ มันไม่ใช่เกิดผลกระทบเฉพาะบริเวณที่ท่านมาประท้วงเท่านั้นนะครับ มีผลกระทบในวงกว้างผู้ที่ทำมาหากินนั้นไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้ตามปกตินะครับ ก็อยากจะอยากจะฝากให้ด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับเป็นที่อยู่
เอา
แยกราชประสงค์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บริเวณแยกเฉลิมเผ่าส่วนหนึ่งนะครับ
กล้องเจ๊งเหรอตัวถ่ายวิดีโอหายอ่ะคืออะไรวะ
ในขณะนี้เองสิ่งที่ ผู้สื่อข่าวและพี่น้องประชาชนได้เห็นในขณะนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจนั้นได้พยายามที่จะ เข้าบังคับใช้กฎหมายดำเนินการจับกุมนะครับ ผู้ที่ยังคงปักหลักชุมนุมอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีตัวเลขนะครับ เราได้ควบคุมตัวนะครับ ประมาณเจ็ดรายนะครับ ได้จากบริเวณที่ชุมนุมในขณะนี้นะครับ ก็อยากจะฝากว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายนะครับ อยากจะให้ยุติการชุมนุมแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านครับ ก็จะจำเรียนนะครับ คือในการบังคับใช้กฎหมาย เราก็มีความความจำเป็นต้องดำเนินการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ รักษากติกาของบ้านเมืองให้เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่สื่อมวลชนได้เห็นเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เรามีการประกาศแจ้งเตือนนะครับ มีการบังคับใช้กฎหมายจากมาตรการจากเบาไปหาหนักอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้สื่อมวลชนนั้นที่มาปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นสักขีพยานนะครับ และอยากจะฝากน้องๆที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ อยากจะให้ไปลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มารับปลอกแขนเพื่อจะเรียกเป็นสื่อมวลชนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คงอาจจะมีการเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวเราคงต้องไปดำเนินการแต่ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอยากให้พวกเราที่มาปฏิบัติหน้าที่นะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ในสนามครับ